โปรดอย่าเรียกฉันว่าสุดที่รักเพราะเธอไม่ได้รักฉันที่สุด ทุกครั้งที่ต้องได้ยินทนฟังแทบจะไม่ไหว ในบรรดาผู้คนทั้งหลายเธอคือคนที่ฉันคลั่งไคล้ธรรมดาแต่มีความหมายให้ตายเธอน่ารักดีคำพูดดูน่าเชื่อถือยกให้เธอเลยทั้งใจจะให้ฉันนั้นไปรักใครอีกไม่ไม่ only you แต่วันหนึ่งเธอเริ่มออกไลน์แต่ไม่ค่อยจะยอมตอบไลน์เธอบอกไม่ว่างไม่ได้จะอ้างแต่ว่าวันนี้ฉันยุ่งจริงโอเคไม่อยากจะฮือฉันว่ามันแปลกเธอดูมันร้อนรนจนความมันแตกว่าเธอแอบมีกิ๊กเป็นร้อยคน yeah ที่รักที่รักเธอเรียกทุกคนว่าสุดที่รัก มีฉันคนเดียวไม่พอเพราะเธอมันก็แค่คนเจ้าชู้ เลิกล้อเล่นกับความรู้สึกฉันคนรักกันจริงจะไม่ทำกันอย่างนี้ โปรดอย่าเรียกฉันว่าสุดที่รักเพราะเธอไม่ได้รักฉันที่สุด ทุกครั้งที่ต้องได้ยินทนฟังแทบจะไม่ไหว อย่าเรียกกันด้วยคำคำนั้นฉันเก็บเอาไปเรียกพวกเขาไป ขอโทษจริงๆที่ฉันรับไว้ไม่ได้ นานีนานานีนา นานีนานีนานานีนานานีนา นานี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 นานานา
เอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยเพราะมาก เศร้ามากเลยค่ะ
ครับ
<laughs> คือเมื่อกี้นั่งฟังคือนั่งร้องไห้ไปด้วย
เฮ้ยใช่เปล่า
<laughs> อ่ะเพลงนี้
ครับ
สุดที่รัก
ใช่ครับ
อืมตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเพลงรัก
ครับ
แต่ว่าเศร้าจัง <laughs> พูดพูดถึงเพลงนี้ก่อนละกันเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรอีกทีนึง
ก็ ใช่ครับผมอ่า โอเคโอเคเพลงนี้ก็จริงๆตามเนื้อฮุกเลยครับโปรดอย่าเรียกฉันว่าสุดที่รักเพราะเธอไม่ได้รักฉันที่สุด ก็คือแบบเหมือนกับว่าบางครั้งอะครับคนที่เราคิดว่าเขารักเราจริงๆเขาไม่ได้รักเราคนเดียวครับ
อืม
เขาก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับแบบคำว่าที่รักที่รักชอบเรียกเราอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆเขาก็รักทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
เขามีเขามีแบบความเจ้าชู้อะไรเงี้ยครับผมทำให้บางทีเรารู้สึกแบบ
อืม
ผิดหวังและเสียใจที่ต้องมาเจอกับคนแบบเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาเพราะผมเห็นแบบผมเคยไปอ่านข่าวหนึ่งอะครับเขาบอกอัตราความเอ่อคนเจ้าชู้หรือว่าคนที่นอกใจในประเทศไทยมีสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับตั้งห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันโหน่าตกใจมาก
อืม
<laughs> ก็เลยก็เลยอยากลองเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนได้เห็นว่าเออเรื่องแบบเนี้ยเราควรจะต้องเอ่อดูแล้วคอยระแวดระวังกันแล้วก็ไม่ควรให้มันมีในสังคมครับเราควรจะต้องรักเดียวใจเดียวไม่งั้นเราอาจจะต้อง ผิดหวังกับความรักไปอีกกันเยอะครับ
อันเนี้ยมันใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว
ครับ
อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังจะคิดว่าเราอาจจะต้องเศร้าในวันวาเลนไทน์เหมือนเพลงนี้นิดนึง
อืมอืม คือความรักอะครับมันเป็นสิ่งที่สวยงามครับผม
อืม
แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราได้รู้ว่าความรักที่เราเจออยู่มันเป็นของแท้หรือของเทียมครับ
อืมคมกริบ
ใช่ครับก็ไม่อยากให้เราต้องพบกับความรักที่เป็นความรักเทียมครับอยากให้ทุกคนได้เจอกับความรักที่ยั่งยืนและเป็นของแท้ครับก็ขอให้ทุกคนช่วยกันดูดีๆก่อนที่จะตัดสินใจครับผมไม่งั้นอาจจะต้องผิดหวังเหมือนเพื่อนๆเราหลายๆคนนะครับผม
อืม โอเคเช็คให้ดี เหมือนในเพลงนี้ด้วยที่เราไม่ใช่สุดที่รักของเขาคนเดียว
ใช่ครับผม
แต่ถ้าถ้าคนที่เขามีความรักที่ดีที่เป็นความรักที่แท้อยู่แล้ว
ครับ ดีครับอย่างนั้นผมก็ยินดีด้วยครับผมคุณต้องรักษามันไว้ดีๆครับเพราะมันมีหลายครั้งในชีวิตนะครับที่เราจะได้เจอกับสิ่งที่ไม่ดีแต่นี่ก็เป็นครั้งสำคัญของเราที่เราได้เจอสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความดีงามและสิ่งที่เราได้เจอไว้ครับมีเพื่อนๆเรารักษาไม่ได้นะครับผมก็เราต้องโชว์ให้เห็นนะว่าของจริงเป็นไง
เออ เนี่ยแหละอ่ะแล้วเราจะไปฟังเพลงสุดที่รักได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับแต่ถ้าอยากจะดู เอ็ม วี ด้วยต้องไปดูเลยนะครับใน YouTube นะครับผม
อื
จะได้รู้ว่าเรื่องราวของเอ่อเพลงนี้เป็นยังไงนะครับผมดูภาพไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
ม อืม จะได้อินเข้าไปอีก
ใช่ครับผม
นะใครที่ใจร้ายอยู่ก็ไปฟังซะจะได้รู้ว่าเนี่ย
ใช่ว่าคุณเลิกซะ
คุณ อืมเขาเลิกเพราะ
เลิกซะ ก่อนที่สังคมจะทำให้คุณต้องเลิก
เออ
เออ ครับผมขอให้ทุกคนเจอกับความรักที่ดีนะครับผมเป็นความรักที่ยั่งยืนนะครับในวาเลนไทน์นะครับมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ